ปล่อยปลาใหญ่ครับปีนี้ ปล่อยเดี๋ยวจะให้ปล่อยอยู่
อืม
เดี๋ยวเอาตัวตัวนั่นให้ ต้นหอมปล่อยเลยปลาบึกตัวนั้น มึกเอาลงไปหันนั่นตั้ง
เดี๋ยวนี้ปล่อยมีปลาเบือกน้ำครับปลาเบือกใส่โซ่โซ่เมื่อไหร่ปลาเบือกเฮาอยู่ใน
นั่นนั่นนั่น
กินมาทางพี่
กระดาษห่อไว้พร้อมนั่น
โอ้กระดาษห่อไว้
ย่านมึกเอามีดแทง
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจงเบิ่งครับ นี่ครับ
นี่กับมึกครับนี่
นี่ปลาเบือกครับ
นี่บึกครับนี่เอาการเนาะ นี่ปลาหมึกครับนี่
โอ้ปลาเบือกครับปลาเบือก
ปลาบึกใหญ่ปลาบึก
อืมเราว่าพี่น้องไม่ลงเกี่ยวต่อไปนี่ให้ว่า ปลานี่หลายครับปลานี่แปดหมื่นตัวครับเกี่ยวนี้ ตัวนี้ตัวนี้บ้านละแปดหมื่นตัว แปดหมื่น สี่หมื่นสี่ สำหรับปีนี้ปล่อยปลาใหญ่ครับ ปล่อยก็อีกประมาณสองปีพุ่นละครับสองปี สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ ทางชุมชนหมู่ที่สามครับเพิ่นจะได้มาปล่อยปลาครับ ปล่อยปลาปีนี้ปลาหลายที่สุดครับปีนี้ปล่อย แปดหมื่นตัวครับมีปลาอย่างเนี้ยนั่นเดี๋ยวผมสิถาม ผู้ใหญ่บ้านเบิ่งครับเพิ่นว่าเพิ่นเอาปลาหยังมาปล่อยแน่ครับผม
ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ชุมชนหมู่สามได้ไป ซื้อปลาจากประมง ขอปลาจากประมงครับมาปล่อยในชุมชนครับ มื้อนี้ครับ ก็ได้ปลามาปล่อยมีปลาหมึกน้ำครับปีนี้
ข้างในขึ้นมานี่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 
นี่ครับ นี่ครับผมปลาหมึกครับผม เอาเอานี่เอาจับถุงทางในครับเพราะว่าปีนี้ได้ปลาปลาหมึกมา
บึกครับปลาบึก
ปลาหมึกครับนี่ครับนี่ ซื้อไปซื้อมาครับนี่โอ้กระเจ้ากระดาษ
ถอดถุง
โอ้มันมีสามถุงตัวกระเจ้าซ้อนให้สามถุง โอ้กระเจ้าซ้อนให้สามถุงเอาลูกละนี่ครับ ครับนี่คือหนึ่งเป็นไห่มากครับ ปีอีกสองปีข้างหน้าครับมาหนองคันหมู่สามบ่ผิดหวังครับ
ท่านหมู่สามอำเภอยังยังบอกว่า
อำเภอสมเด็จครับจังหวัดกาฬสินธุ์ครับมื้อนี้ครับได้ทำการปล่อยแล้วครับ ครับมีปลาหมึกมีปลานิ่นปลานวลจันทร์ครับปลาตะเพียนครับ ครับประมาณแปดหมื่นโตครับ
สำหรับมื้อนี้ปลายังไงครับที่ปล่อยหลายที่
ปล่อยที่สุดกับปลานิ่นครับ ครับกับปลาตะเพียนครับ
โอ้ครับ
ครับครับส่วนปลา ปลาสวะเอาปลาหมึกเขานี่ก็
ประมาณจักตัวครับ
สิบห้าโตเนาะสิบห้าสิบห้าโตครับ ครับผมเอาลูกเอาเอาเอาลูกลงไปปล่อยเลยลูก ไปงางลงไปยังน้อยถอดรองเท้าเนี่ย เดี๋ยวพ่อใหญ่จับ
ห้องน้องเรา
มาเอา
อันทีมงานหมู่สามชุมชนหมู่ที่สามครับกำลังปล่อยปลาครับ ปีนี้ปล่อยประมาณแปดหมื่นตัวครับปีนี้ หลายกว่าปีที่แล้วมาครับสองสามปีที่แล้วมา ปลาบึกเขานี่มีสิบห้าตัวครับปลาบึกเขา
จากของมาจากกรมประมงเลยครับ
สำหรับเสี้ยนแหก็ เร่งๆไว้เลยครับ ชุมชนหมู่ที่สาม อำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
ดึงปึ๊บไปเลยว่าต้องไปแกะ
ปีนี้ปล่อยหลายกว่าทุกปีเลยครับปีนี้ ปลานิ่นเขาเขาจะตัวครับปลาปลานิ่น
ปลานิ่น ปลาปลานิ่นประมาณสองหมื่นบาทสองหมื่นโตนี่แหละ
ครับ ปลานิ่นประมาณสองหมื่นตัวเด้อครับพี่น้อง สองหมื่นตัวมันก็ต้องรอดละ <laughs> บ่น้อยก็หลายละ
รถเสียดาง
ครับ
ตำดางเขาก่อน
แต่ว่าปลาบึกนี่คือสิรอดเบิดอยู่ดอกสิบห้าตัวนี่พร้อมตัวใหญ่แล้วมาปล่อยตัวใหญ่แล้ว อ๋อใส่ กำลังปล่อยปลาครับชุมชนหมู่ที่สามครับ ปีนี้ปล่อยแปดหมื่นตัวครับปีนี้ครับ มีปลาปลาในมีบ่ครับปลาปลาใน มีปลานิ่นเนาะ มีปลาอย่างแน่ครับอะไรมันกันนะปลาอย่างแน่ก็ ปลานิ่นประมาณสองหมื่นตัวครับแล้วปลาอื่นๆอีกรวมแล้วแปดหมื่นตัวครับ ปลาเบือกนี่สิบห้าตัวนะครับปลาเบือก สิบห้าตัวนะครับปลาเบือก ปีนี้มีปลาสบายมีปลาเบือกครับ ปีนี้ สำหรับเส้นแหกับ บ่พลาดนะครับ ปีนี้ปีปีต่อๆไปอีกสองปีข้างหน้าพุ่นนะครับ มาพ้อกันอยู่ที่ชุมชนหมู่ที่สามอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ครับหนองคัน หนองคัน